ระหว่างเงินกับความสุขถ้าเลือกได้ คุณคิดว่าคุณอยากได้อะไรก่อนคะแต่สำหรับครูดีนี่นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันค่ะว่า ครูเลือกความสุขก่อนค่ะ เพราะครูได้อ่านหนังสือนะคะ หลายเล่ม ได้ลงคอร์สหลายคอร์ส และได้เรียนหลายครูบาอาจารย์มากๆเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นเอง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราอยากรวย อยากมีเงิน อยากมั่งคั่ง เราเป็นมันซะเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เราจงมีความสุข สำนึกรู้คุณขอบคุณกับเงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋า แม้ว่ามันจะมีกี่บาทก็ตาม แต่ให้เรารู้สึกค่ะ ว่าเรามีเยอะแยะมากมาย มั่งคั่ง และเรารู้สึกทุกครั้งที่เราหยิบจ่ายออกไป จ่ายไปด้วยความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาหาเราร้อยเท่าพันทวี วันนี้นะคะ สาเหตุที่เราส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในความยากจน เพราะเราเนี่ยมีเงินปุ๊บ แล้วเวลาเราจะซื้ออะไรรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันจะหมดแน่เลย สุดท้ายมันก็หมดค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ เพราะครูดีนี่นะคะ ใช้วิชานี้ใช้สูตรนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตมาเยอะเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าใคร กินใครได้ ใครทำใครเข้าใจนั่นเองนะคะ เพราะมันง่ายมากนะคะ ในการที่เราจะเปลี่ยนชีวิต มันง่ายมากที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสำเร็จค่ะ เพราะเราแค่เป็นมันเดี๋ยวนี้เลยทำมันเดี๋ยวนี้เลย สุดท้ายก็จะถึงฝั่งฝันนั่นเองค่ะ